ต้องบอกว่านักวิทยาศาสตร์นะคะ ได้คิดค้นแคปซูลลูกโป่งที่มีชื่อว่าโอบาลอนนะคะ ที่กินเข้าไปปุ๊บบอลลูนเนี่ยจะเข้าไปโป่งในกระเพาะ อาหารของเรา ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่ม แล้วก็ช่วยการควบคุมการทานอาหารของเรา เพราะว่าเมื่อเราอิ่มแล้วเนี่ยเราก็จะอยากทานอาหารน้อยลงนะคะ
อ่า ใช่
คือต้องบอกว่าวิธีการทำงานของตัวเนี้ยก็คือว่าเขาจะเอาเม็ดยาแคปซูลเนี่ย
เนี่ย
จะเชื่อมกับสายยางขนาดจิ๋ว
เออเออเออ
แล้วหย่อนลงไปเนาะ
แล้ว เรากลืนลงไปกลืนเหมือนเราทานยาค่ะ
นี่กลืน
แล้วมันก็จะลงไปในกระเพาะอาหาร ตัวแคปซูลเนี่ยจะค่อยๆหลุดออก
พอ
แล้วลูกโป่งก็จะพองขึ้น
อ่า ดูนะดูนะพองนะพอหลุดออกปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงหลุดออกปุ๊บ
พองปุ๊บ มันจะพองประมาณแบบลูกแอปเปิล
อืม
มันก็จะทำให้เหมือนเราอิ่มประมาณครึ่งท้องอะ่ะ
นี่ไง นะถ้าเกิดว่าคุณบริโภคอาหารใช่ไหมครับยัดอะไรใส่เข้าไปมัน
ใช่มันก็จะคือ เราก็ทานเข้าไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งที่เราเคยทาน มันก็จะทำให้เราทานอาหารน้อยลงแล้วก็ผอมลงได้
เจ๊เราจะผอมแล้วอ่ะ
ไม่เอาอะเอาอะไรเอาอย่างอื่นใส่ปากดีกว่า
แต่ก็ฟังดูก็น่ากลัวนะ
แต่สงสัยว่าเวลา
เวลาเอาออกใช่ไหม
สมมตินี่อาหาร
อ่า
เวลาอาหารเข้าไปใช่ไหมมันก็จะรู้สึกอิ่มมากขึ้นเพราะจะม
มันจะรู้สึกอิ่มมากีขึ้น
ลูก
มันมีลูกโป่งพองอยู่ในกระเพาะ
มันก็เหมือนกับมีอะไรมาบังเอาไว้ถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้องเหมือนผูกกระเพาะอ่ะง่ายๆเสร็จแล้วเวลาเอาออกยังไง
ถูก เวลาเอาออกนะคะ เขาก็ต้องทำให้แฟบก่อน ก็คือเอาสายยางเนี่ยเข้าไปทางปากเหมือนเดิม
โอ้ตายเจ็บปวด
เข้าไปแล้วพอมันแฟบ แล้วก็เอาแล้วก็ดึงมันออกมาทางปาก
นี่เวลาออกเป็นอย่างนี้
แต่ดูแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
มันทรมานเกินหรือเปล่า
ไม่แต่เขาบอกว่ามันจะไม่เจ็บไม่อะไรเลย มันจะเหมือนแบบ เหมือนมันอาจจะคลื่นไส้นิดนึงตอนลงไปอ่ะ เพราะว่ามันมีสายยางมีอะไรลงไป
โอ้
แต่ว่ามันจะเป็นขนาดจิ๋วมากเล็ก
ผมยอมอ้วนตายดีกว่า
จริง
มาก
จากการทดลองกับผู้ป่วยผลที่ได้ก็น่าพอใจนะครับมันช่วยให้ลดน้ำหนักได้เฉลี่ย7กิโลกรัมภายใน12สัปดาห์
ใช่ ใช่ค่ะ
ฉันไปผ่าตัดเหมือนพจน์อานนท์ดีกว่า
ถูกซึ่งเยอะมากนะ
แต่ว่า7กิโลกรัมวู้ดดี้ว่าคุณผู้ชมออกกำลังกายเฮ้อะ
ครับผม
ระวังปากสิ่งที่น้องทำกันคืออะไรรู้ไหมพอเห็นสิ่งที่อยากกินก็ถามว่าตัวเองหิวหรืออยาก
เออ
ถ้าหิวกินถ้าอยาก
เหมือนในปฏิทินของบอสนะผมอ่านประจำนะ
เหรอเหรอ
คือต้องบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะบังคับตัวเอง
เออ
อ่า
ได้ บังคับตัวเองในพฤติกรรมการกินที่กินเยอะไง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าวิธีนี้เป็นการลดน้ำหนักด้วยลูกโป่งที่กำลังดังมากในอังกฤษ ประเทศอังกฤษนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีแล้วตามโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกบางที่ในลอนดอน
อืม
ไม่รู้จะเข้ามาไทยเมื่อไหร่เนาะ
ใช่ ก็ไม่รู้เนาะซึ่งราคาคอร์สหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ
ราคาแพงไหมอ่ะ
2,995 ปอนด์ ประมาณ 160,000 บาท
โอ้ยแพง
160,000 บาท เราจะได้รับลูกโป่งไป 2 ลูก
แต่ถ้าเกิดแจ็คกินเนี่ยก็อาจจะ work นะเพราะว่าอันนี้คืออ้วนระยะสุดท้ายแล้วไงไม่ใช่อวบนะ
โอ้โห
มัน
แจ็คอาจต้องใช้
อ้วนระยะสุดท้าย
วิธีนี้อาจจะเหมาะสำหรับแจ็ค
แจ็ค ต้องกินแล้วล่ะลูกโป่งเนี่ยแจ็ค
ผม
ว่าไง
ยอมเป็นเบาหวานและความดันดีกว่า
กล้าไหมอ่ะถามหน่อยกล้าไหมอ่ะถ้า
ไม่กล้าครับ
ไม่กล้าวูดดี้ถ้าเป็นวูดดี้กล้าไหมถ้าอ้วนมากๆแต่วูดดี้ลดได้อยู่แล้วอะ
ผมไม่กิน ไม่เอา ออกกำลังกายดีกว่า
ใช่
ไม่เอาอ่ะไม่กล้า
ไม่กล้าเหมือนกัน
เออเอาจริงๆนะ
เอา เป็นข้อมูลมาให้คุณผู้ชมทราบแล้วกันว่าที่ประเทศอังกฤษเขากำลังมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ
ครับผม
มันจะต้องเอาชนะความอ้วนได้สักอย่างเนาะที่ไม่ใช่ออกกำลังกายอะเนาะ
ก็คือปากนั่นเองอะแหละ
ไม่ใช่มันวันหนึ่งมันจะต้องวิวัฒนาการจะต้องทำอะไรให้เราได้เนาะแจ็ค
ไม่ได้เจ๊หยุดไม่ได้
ผมว่า คุณระหว่างนี้ออกกำลังกายไปเถอะ
เจ๊อะก็เครียดไอจีก็เครียด
ตื่นมาคุย